สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพลงสวนทางนะครับ เริ่มจาก 0 7 6 7 0 6 7 แล้วก็ 7 ดึงมา 6 แล้วก็ 7 แล้วก็ ห้องต่อไปนะครับ 0 7 6 7 7 ข้างล่าง 0 7 7 0 6 ต่อไปก็จะเป็น เสียงแตกนะครับ โอเค ก็จะเป็น 4 นะครับ 4 4 4 2 ครั้ง แล้วก็ 2 2 4 4 2 2 4 4 2 2 4 4 เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไป 4 4 2 2 4 4 2 2 4 4 2 2 ต่อไปครับ นิ้วสายนะครับ 0 2 2 ถ้านับเป็น 1 2 3 4 5 ก็ได้ครับ 1 2 3 4 4 5 ก็เปิด 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมครับ ใช้มิวด้วยก็ดีนะครับจะได้มันๆนะ โอเค ทีนี้ก็ผมจะข้ามมาโซโล่เลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น 12 นะครับดันซ้าย แล้วก็ 11 12 ครับ รัวนะครับ ดีดลงอย่างเดียวก็เสียงดีนะครับ แล้วก็เป็น 11 12 9 10 แล้วก็ 7 6 มันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต้ว2 3แต้วแต้วแต้ว2 3 4นะครับทีนี้ไอจังหวะที่เหลือนี่ครับเราก็รัวไป โอเคประมาณนี้ ต่อไป ก็จับคอร์ด E นะครับแต่ว่าผมจะใช้นิ้วชี้ทาบไปเลยนะครับช่อง 4 แล้วก็นิ้ว กลางนี้ช่อง 5 เพื่อที่เราจะใช้นิ้วที่เหลือนะครับนิ้วนางกับนิ้วก้อยแบบลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมจะช้าๆก่อนนะ จะเป็นอย่างนี้ครับ แต่เราอะ จะดีดแบบรัวๆมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงข้างล่างนะครับก็ แต่ว่าเสียงข้างล่างจะเป็นแบบเมื่อกี้นะดูนะ เห็นไหมครับ มันจะเบิ้ลเหมือนแบบ แต่ว่าเราเป็นรัวแบบ โอเคแล้วเราก็รูดมาครับ มาคอร์ด A นะครับตรงช่องที่9เหมือนเดิมนะครับ9 10 9ทีนี้ก็จะเป็น9นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับจะเป็นเดี่ยวๆจะเป็นอย่างนี้ทีนี้เราจะรวม นี่เป็นไงครับ <laughs> ต่อไป คอร์ด D นะครับ แล้วก็ A E ก็เหมือนแบบแต้วแดวแดว แต่ไอตรงเนี้ยเราจะรัวแต้วแต้วแต้ว ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไป อันนี้เป็นคอร์ดมาเลยครับ C sharp minor 999 ครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไป 6 7 5แล้วก็มาคอร์ด D นะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็น10 17 17 19 17แล้วก็21 17 19 17 17 17 19 17 21 17 19 17แล้วผมก็จะมาลงคอร์ด17นะครับ ขอบคุณครับ